สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ ก็กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้แนวทางนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับ ประจำวันจันทร์ที่ห้านะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ คัดมาให้คอหวยทุกคนทุกท่านเรียบร้อยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ห้านะครับ วันจันทร์ที่ห้า ห้ากุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ดนะครับ คัดไม้ตามสูตรเรียบร้อยครับก่อนจะไปที่สายวิ่งสายลูดกันนะครับอย่าลืมครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับประจำวัน จันทร์ที่ห้า กุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วิ่งลูดกันที่ เจ็ดนะครับ เจ็ดแล้วก็เก้านะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับวันจันทร์ที่ห้านะครับคู่เจาะนะครับก็จับ ให้เช่นเคยครับหลักที่เจ็ดนะครับ จับให้ที่ สี่เจ็ดนะครับ ห้าเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดนะครับ หลักที่เก้านะครับจับคู่เจาะให้ที่ เก้าห้านะครับ เก้าหก และก็เก้าเจ็ดนะครับ นี่คือหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ วิ่งลูดกันที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็เก้านะครับ คู่จอดจำไว้ที่ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด นะครับ เก้าห้า เก้าหก และก็เก้าเจ็ด นะครับ สลับ หวยลาวพัฒนาครับ วันจันทร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับ สลับคอหวย ลาว พัฒนานะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ หวยให้ตามสูตรครับ มีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ